อย่าพลาดโอกาส หุ้นไทยอาจกำลังเตรียมพลิกฟื้น แต่มีประเด็นสำคัญที่คุณอาจพลาดไป สัปดาห์ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยเสียงร้องเรียนจากนักลงทุนทั้งรายใหญ่และรายเล็กเมื่อดัชนีหุ้นไทยร่วงลงอย่างรวดเร็วหลุดจากระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุด และกำลังเข้าสู่แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดจุดนี้จะเป็นสัญญาณว่านักลงทุนสถาบันจะกลับมาช้อนหุ้นหรือไม่ เพราะราคาหุ้นที่ระดับนี้ถือว่าถูกมาก แต่คำถามที่น่าสนใจคือตลาดหุ้นไทยจะกลับมาพร้อมกับผลประกอบการไตรมาส สี่ ที่น่าคาดหวังหรือไม่ แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่พลาดไป ผลประกอบการไตรมาส สาม อาจไม่ดีเท่าที่คาดหวัง แต่ราคาหุ้นก็ตอบสนองไปแล้ว ดังนั้นตลาดหุ้นไทยอาจกำลังเตรียมพื้นฐานเพื่อการฟื้นตัวในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อมีปัจจัยบวกจากงบประมาณไตรมาส สี่ ที่รัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจทำให้ จี ดี พี ในไตรมาสนี้โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วคุณจะลงทุนในหุ้นไทยในช่วงนี้หรือไม่ หากมองในมุมของราคาหุ้นที่ถูกลงและโอกาสในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอาจเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะในหุ้นที่มีพื้นฐานดีเช่นหุ้น MTC ที่ลงมายืนปิดที่ สามสิบห้า บาท และ IRPC ที่ลงมายืนที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บาท ทั้งสองหุ้นนี้มีโอกาสในการฟื้นตัวสูง โดยเฉพาะเมื่อมองในมุมของ พี อี ที่ต่ำและโอกาสในการเติบโตในอนาคต แต่คุณรู้ไหมว่าหุ้น EA กำลังพยายามฟื้นตัวจากผลประกอบการที่ผันผวนแต่ด้วยแผนพลิกฟื้นธุรกิจที่ชัดเจน หุ้นนี้อาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในระยะยาว ในขณะที่หุ้น SISB กำลังฟื้นตัวจากการถูกรินขายแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่ทำกำไรโตต่อเนื่อง แต่ราคาหุ้นที่ปิดที่ สิบสองจุดสามศูนย์ บาท ยังมีโอกาสในการเติบโตต่อไป และนี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นหุ้น MAGURO กำลังแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยกลยุทธ์ที่ไม่กระโดดลงไปเล่นในเกมสงครามราคา แต่พยายามเจาะตลาดเฉพาะทางทำให้กำไรไตรมาส สามโตเป็นประวัติการณ์และราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ยังมีโอกาสในการเติบโตต่อไป โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวว่าจะมีการอัพเป้าในอนาคต ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนในหุ้นไทยอย่าพลาดโอกาสนี้ แต่อย่าลืมวิเคราะห์และศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลืมว่าตลาดหุ้นมีความเสี่ยงดังนั้นการกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญ โมนิก้าและทีมงาน